สวัสดีครับผมพบกับคลื่นดักนกดักไก่ ค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ทางค่ายเราจะมารีวิวชุดพร้อมต่อนะครับผม จะเป็นชุดพร้อมต่อของนก อีลุ้มและนกกวักนะครับเราจะมารีวิว ให้ รู้รายละเอียดนะครับผม ชุดแรกก็จะเป็น ของชุดนกอีลุ้มนะครับผม จะได้อยู่ สี่อย่างนะครับผม มี คลื่นนะครับหนึ่งผืนนะครับผมแล้วก็หุ่นนกยางนะครับนกยางอีลุ้มนะครับแล้วก็ลำโพงนะครับ แล้วก็เมมเสียงนะครับได้อยู่สี่อย่างนะครับ ได้อยู่สี่อย่างนะครับ นกกวักก็เหมือนกันครับจะได้คลื่นหนึ่งผืนแล้วก็เมม แล้วก็ลำโพงแล้วก็นกยางนกกวักนะครับผม นี่จะเป็นหลักเดียวนะครับผม จะเป็นหลักเดียวนะครับหนึ่งชุดหนึ่งหนึ่งชุดนะครับท่านจะเอาตัวนี้ก็ไม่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 เน้นจำนวนหลักนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดเอ่อ สามสิบเอ็ดหลักนะครับตัวนี้ชุดสามสิบเอ็ดหลักนะครับหรือท่านจะเอาสิบห้ากับสิบห้าก็ได้นะครับ จะเอาสิบห้า สิบห้าเข้ากันด้วยกันนะครับหรือว่าจะเอายี่สิบกับสิบห้านะครับหรือเอายี่สิบ ยี่สิบ นะครับหรือเอาสิบเจ็ด สิบเจ็ด นะครับชุดแล้วเราไม่จำกัดนะครับบางครั้งก็เอาสิบห้า สิบห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบนะครับผมแล้วแต่ท่าน จะเอาไปใช้งานนะครับ โดยที่โทรมา สั่งหรือโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับผม นกกวักก็เหมือนกันนะครับนกกวัก นกกวักก็เหมือนกันนะครับถ้าจะเอาชุดหนึ่งผืน ผืนละสามสิบเอ็ดหลักก็ได้นะครับหรือเอาผืนละยี่สิบก็ได้ผืนยี่สิบห้าก็ได้ หรือเอาสิบห้า สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า ก็ได้นะครับเราไม่จำกัดจำนวนหลักนะครับต่อชุดนะครับ เราไม่จำกัดนะครับไม่ใช่ว่าชุดหนึ่ง สามสิบหลักบางคนก็เอาสามสิบหลักแล้วเอาสิบห้าดักทางก็ได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ก็มีอยู่สองโทนสีมันเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับผม นกอีลุ้มนะครับสีใบไผ่แห้งก็เนียนนะครับ ปักอยู่ที่หญ้าเขียวๆหรือหญ้าแห้ง ก็เนียนนะครับรายละเอียดก็คือความยาวของหลักนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเซนหรือแปดนิ้วนะครับผม ห่วงเบอร์ แปดสิบนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าจุดสาม นิ้วนะครับผม จะเน้นหน่อยเพราะว่า อีลุ้มนิ้วมันจะกว้างนะครับนิ้วมันจะกว้างเราก็เลยเอาขยาย ให้เป็น ห้าจุดสาม นิ้วนะครับผม และต่อด้วยสาย พี อี นะครับแบบมีล็อกนะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี แบบมีล็อกขานะครับผม ห่วงทองเหลืองครับผม สีเขียวก็เหมือนกันนะครับ สีลายพรางทหารนะครับ ตัวนี้ลายพรางทหารนะครับ ต่อด้วยสาย พี อี แบบมีล็อกเหมือนกันนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ ห้าจุดสาม นิ้วนะครับ เอ็น เบอร์ แปดสิบ นะครับผม ส่วนถ้าเป็นนกกวักนี่จะเป็น เอ็น เบอร์ เจ็ดสิบ นะครับ เอ็น เบอร์ เจ็ดสิบ นะครับ ต่อด้วยสาย พี อี แบบมีล็อกเหมือนกันนะครับ สาย พี อี แบบมีล็อกนะครับ นกกวักจะเป็น เอ็น เบอร์ เจ็ดสิบ แต่เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ นิ้วนะครับผม เพราะนกกวักมันจะ วิ่งค่อนข้างเร็ววิ่งชนนะครับ เราต้องอาศัยผิวๆหน่อยนะครับ ให้มันรูดเร็วนะครับ เราก็เลยเอาเป็น เอ็น เบอร์ เจ็ดสิบ แล้วก็ห่วงไอ้วง จะเล็กลงมาเหลือสี่นิ้วนะครับ มันจะได้รูดเร็วขึ้นนะครับผม หลักนะครับ เราจะยาว หกจุดห้า นิ้วนะครับ หกจุดห้า นิ้วนะครับผม หลัก หกจุดห้า นิ้วนะครับ เปรียบเทียบนะครับ นกกวักกับอีลุ้มนะครับ นกกวักจะสี่นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง แต่อีลุ้มนี่ ห้าจุดสาม นิ้วนะครับ เพราะนิ้วมันกว้างนะครับ นกกวักเนี่ยจะเราจะเน้นแบบผิวๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันวิ่งชนส่วนมากซะส่วนมากนะครับ ให้มันผิวหน่อยนะครับผม ก็เลยลด ตามที่ใช้งานที่ผมใช้งานนะครับ ก็ทำ จำหน่ายให้เป็นช่องทางเลือกของท่านไหน ที่มีปัญหาติดแล้วหลุดติดแล้วมินแล้วลอดแล้วนั่นนะครับ เราก็ลดสายเอ็นลงเหลือเจ็ดสิบนะครับ เบอร์เจ็ดสิบ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วนะครับผม มีทั้งหลักเดี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นชุดหลักเดี่ยวนะ เป็นชุดหลักเดี่ยวนะ หลักเดียวก็คือหนึ่งหลักนะครับ หนึ่งหลักมีหนึ่งบ่วงนะครับผม ชุดผีเสื้อก็มีให้นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อก็จะเป็นนกกวักอย่างเงี้ยนะครับ นกกวักนะครับผม อันนี้จะเป็นอีลุ้มนะครับ ชุดแบบอีลุ้มครับ ชุดผีเสื้อก็มีนะครับ ชุดผีเสื้อนะครับ ชุดต่อแบบผีเสื้อนะครับ แล้วก็นกกวักก็มันแบบผีเสื้อนะครับ นี่ครับ แต่ต่างกันนะครับ นะครับ จะรอดได้เพราะ ตัวนี้จะเป็นบ่วงสี่นิ้ว เอ็น เบอร์เจ็ดสิบนะครับ นกกวักนะครับผม แต่เป็นอีลุ้มก็จะเป็นบ่วง เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าจุดสาม นิ้ว เอ็น เบอร์แปดสิบนะครับ และหลักก็จะยาวยาวยาวกว่ากันนะครับ อีลุ้มจะเป็น ยี่สิบ เซนนะครับ อีลุ้มนะจะเป็น ยี่สิบ เซนนะครับ แต่เป็นกวักนะครับ กวักนี้จะ หก จุดห้า นิ้วนะครับ หกจุดห้า นิ้ว นะครับผม หกจุดห้า นิ้วนะครับ นี่ ยี่สิบ เซนหรือ แปด นิ้วตรงนี้นะครับ นะครับ เราจะทำแยกนะครับ ครับผมชุดต่อแบบผีเสื้อนะครับ เจ้ากี่หลักมันมี สิบห้า หลัก สามสิบ บ่วงนะครับ หรือ ยี่สิบเอ็ด หลัก สี่สิบสอง บ่วง นะครับ หรือจะเอาน้อยเอาเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ เอา สิบเจ็ด บ่วง สามสิบสี่ หลัก หรือ สิบห้า บ่วง สิบห้า หลัก สามสิบ บ่วง ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม เราก็จะทำเป็นชุดเป็นผืนส่งให้ท่านนะครับ ชุดพร้อมต่อแบบนี้นะครับ หรือท่านจะเอาแบบชุดคืนแขนก็ได้นะครับ ชุดแบบขึ้นแขวนนะครับผม ขึ้นแขวนนกกวักนะครับ ชุดขึ้นแขวนนกกวักนะครับจะเป็นสี่นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วนะครับ มีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สี เอ่อเขียวและพรางทหารนะครับผมสี่นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วนะครับของนกกวักนะครับ จะเป็นชุดเหมือนกันนะครับ จะเอาแบบเป็นอีลุ่มนะครับ อีลุ่มของเราจะเป็น สี่จุดห้า นิ้วนะครับก็มีทั้งสองโทนสีเหมือนกันนะครับ สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวและพรางทหารนะครับผม สีน้ำตาลนะครับ นี่ครับมา ขนาดสี่นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วครับนกกวักนะครับขึ้นแขนนกกวักขนาดสี่นิ้วนะครับผม แต่ถ้าเป็นอีลุ้มก็จะเป็น สี่จุดห้า นิ้วนะครับ วงจะแตกต่างกันนะครับผม ถามว่าสี่นิ้วเอาไปดักอีลุ่มได้ไหมไม่ผิดกติกานะครับที่ผมย่นลงมาคือ ก็จะหมดปัญหาที่มันดิ้นแล้วหลุด นกวิ่งชนแล้วรอดนะครับตัวนี้สี่นิ้วจะกระชับขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่จุดห้า ของอีลุ่มนะครับดักกวักได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ ได้กันครับไม่ผิดนะครับผม มันมี สี่จุดห้า นิ้วสำหรับนกอีลุ้มแล้วก็สี่นิ้ว จุดสี่นิ้วเป๊ะสำหรับนกกวักนะครับ จะเอาสีเขียวหรือสี น้ำตาลก็โทรเข้ามา สอบถามหรือโทรมาสั่งได้ครับผม นกนะครับอีลุ้มมันจะเป็นเป็นนกยางนะ จะมีแบบทรงธรรมดานะครับ ทรงธรรมดาแบบนี้แล้วก็มีอีกทรงหนึ่งคือทรงกลางปีกนะ เนี่ยทรงกลางปีกนะครับ อ่ากลางปีกนะครับผม ทรงกลางปีกนะครับ แบบทรงกลางปีกนะครับแบบนี้ทรงกลางปีกนะครับ กลางปีกแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นทรงธรรมดา ในกลางปีกนะครับผม ทางค่ายเราก็มีอยู่สองทรงให้ ให้เลือกนะครับ ให้เลือก สั่ง เลือกนำมาใช้งานนะครับผม ขอฝากด้วยนะครับผมขึ้นดักนก ชุดพร้อมต่อดักนกนะครับทั้งกวักทั้งอีลุ้มนะครับผม ทางค่ายเราก็ มีของพร้อมส่งนะครับไม่ต้องรอคิวนะ ของทางค่ายเรามีพร้อมส่งนะครับผม เราก็ทำมาให้ท่าน ได้เลือกได้ชม นะครับผม ฝากด้วยครับผมชุดพร้อมต่อนกกวักและอีลุ้มของค่ายขี้เมาสกลนครครับผม ขอบคุณครับ